ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่บอกเลยนะครับว่ามีข่าวดีแห่งปีมาบอกนะครับน้องก็คือพี่จะมาสอนโหลดเซิร์ฟ Free Fire Beta นะครับเนาะหรือว่าเซิร์ฟ Free Fire Advance นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสิ่งที่ทุกคนรอคอยมาตลอดเลยนะครับเนาะว่า Free Fire Beta นะครับเนาะจะสามารถดาวน์โหลดได้วันไหนนะครับเนาะแล้วก็จะสามารถนะครับเนาะดาวน์โหลดได้ยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกแบบละเอียดละกันนะครับเนาะว่าสามารถดาวน์โหลดได้วันไหนนะครับเนาะแล้วก็อะไรยังไงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะดูคลิปนี้จบก็คือดาวน์โหลดเป็นแน่นอนนะครับวงน้องก็คือ 1000% แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนถามมานะครับเนาะว่าเมื่อใดจะดาวน์โหลดได้อะไรประมาณนี้ครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะมีข่าวดี 1000% เลยนะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้แล้วกันนะครับเนาะว่าเมื่อไหร่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากดาวน์โหลดเซิร์ฟเบต้านะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะอยากได้เพชรฟรีจากพี่นะครับวงน้องก็คือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆนะครับเนาะมูลค่า150 บาทนะครับถ้าตีเพชรก็ประมาณ500 กว่าเพชรเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือถ้ามีผู้ติดตามนะครับเนาะครบ 300,000 คนเมื่อไหร่นะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าพี่จะมาแจกรหัสเทพ1รหัสนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าเทพจริงๆนะครับวงน้องพี่ใช้เวลาปั้นนะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับเนาะถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับเนาะตอนนี้เสียเพชรไปเยอะมากๆแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากดาวน์โหลดเซิร์ฟเบต้านะครับเนาะให้เปิด Google ขึ้นมาเลยครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเปิด Google ขึ้นมาแล้วนะครับเนาะพิมพ์คำว่า Free Fire Advance ได้เลยนะครับเนาะหรือว่า Free Fire Beta นะครับเนาะสามารถพิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ไม่อยากให้ผิดพลาดนะครับเนาะให้พิมพ์ตามพี่ดีกว่านะครับน้องก่อนอื่นนะครับเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่มี Google นะครับก็สามารถเปิด Google ได้นะครับเนาะส่วนใครนะครับที่แบบว่ามี Opera นะครับเนาะหรือว่ามีอย่างอื่นนะครับเนาะที่สามารถเข้ามาเว็บ Google ได้นะครับเนาะก็สามารถนะครับเนาะ search ได้เลยนะครับเนาะไม่จำเป็นต้องแบบว่าเปิด Google Chrome อย่างเดียวนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะส่วนคนไหนอยากดาวน์โหลดในคอมนะครับเนาะก็เปิดได้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Firefox หรือว่า Chrome นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะพิมพ์ได้เลยนะครับเนาะพิมพ์คำว่า Free Fire นะครับหรือว่าถ้าคนไหนพิมพ์ไม่เป็นนะครับเนาะให้พิมพ์ตามพี่เลยนะครับเนาะพิมพ์คำว่าฟรีนะครับเนาะเพียงเข้านี้มันก็จะขึ้นมานะครับแต่ถ้ายังไม่ขึ้นมานะครับให้พิมพ์คำว่า Free Fire ธรรมดาก็ได้นะครับเนาะมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับเนาะว่า Free Fire Advance นะครับเนาะแล้วก็ 2022 นะครับเนาะอันนี้ไม่ใช่นะครับเนาะให้เราจิ้มตัวแรกนะครับเนาะพิมพ์คำว่า Free Fire Advance ธรรมดาก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าเพียงแค่นี้นะครับมันก็จะขึ้นแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นทางด้านของ Free Fire นะครับเนาะที่แบบว่า จะได้ดาวน์โหลดนะครับเนาะในส่วนของเซิร์ฟเบต้านะครับเนาะเผื่อบางคนยังไม่เข้าใจนะครับเนาะว่า Free Fire เซิร์ฟเบต้าเป็นอะไรนะครับก็คือสำหรับ Free Fire เซิร์ฟเบต้านะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ Free Fire ที่สามารถทดลองเล่นได้นะครับเนาะเราก็สามารถเล่นได้ก่อนสามารถรับเพชรได้ฟรีๆนะครับเนาะรับเพชรได้เป็นหมื่นต่อวันนะครับเนาะเราก็สามารถซื้อของได้แบบไม่จำกัดนะครับเนาะเราก็รับเพชรได้แบบไม่จำกัดนะครับเนาะใช้เพชรเท่าไหร่ก็ได้นะครับเนาะแต่ละวันนะครับก็คือตื่นมานะครับเนาะเข้าเกมได้รับเพชรเป็นหมื่นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟ Free Fire Beta นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะถ้าถามว่า Free Fire Beta เล่นได้นานหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะตอบตอนต่อไปแล้วกันนะครับวงน้องตอนนี้นะครับเนาะมาสนใจในจุดนี้ก่อนนะครับเนาะก็คือเมื่อพิมพ์เข้ามาแล้วนะครับเนาะอันแรกไม่ใช่นะครับวงน้องแล้วก็อันที่สองนะครับเนาะก็คือเราต้องจิ้มเข้าไปนะครับเนาะส่วนเราเห็นอันอื่นนะครับเนาะจะไม่ใช่นะครับเนาะพี่จะบอกแบบนี้ดีกว่านะครับเนาะก็คือถ้าเป็น Free Fire Advance ของจริงนะครับเนาะจะมีทางด้านของ Garena นะครับเนาะเป็นสีแดงตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า ff นะครับเนาะ S1 ff แล้วก็ garena.com นะครับเนาะอันนี้นะครับจะเป็นทางด้านของ Free Fire Beta ของจริงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะส่วนอันอื่นนะครับเนาะก็คืออันล่างนะครับเป็น Free Fire Advance Server APK สำหรับ Android นะครับเนาะก็คือเมื่อเราจิ้มเข้าไปนะครับเนาะตัวเกมก็มีนะครับเนาะแต่ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับเนาะจะเป็นไวรัสนะครับวงเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าห้ามดาวน์โหลดเด็ดขาดนะครับเนาะถ้าไม่อยากนะครับเนาะก็คือไวรัสเข้ามือถือนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็จิ้มเข้าไปตัวนี้ได้เลยนะครับวงน้องก็เป็น FFS1 FF นะครับเนาะ garena.com นะครับวงน้องตัวนี้จิ้มเข้ามาแล้วนะครับเนาะเมื่อจิ้มเข้ามาแล้วนะครับวงน้องเพจของจริงนะครับเนาะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือมันจะขึ้นคำว่า Free Fire Advance Server นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของไฟฟรีนะครับเนาะแล้วก็การลงทะเบียนล่วงหน้านะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็เขาจะบอกให้ล็อกอินนะครับเนาะก็จะมี2ล็อกอินนะครับเนาะที่เราต้องล็อกอินนะครับวงน้องสามารถเลือกได้นะครับเนาะในจุดนี้นะครับวงน้องถ้าคนไหนมี Facebook นะครับเนาะสามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้นะครับเนาะแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับเนาะมี Google นะครับวงน้องก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ได้นะครับเนาะอันนี้นะครับเราต้องเข้าใจในกลุ่มนี้ก่อนนะครับเนาะแต่ถ้ามันขึ้นสีประมาณนี้นะครับเนาะก็คือขึ้นสีดำประมาณนี้นะครับเนาะตอนนี้นะครับก็คือยังไม่สามารถล็อกอินได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องๆแต่ถ้าวันไหนมันขึ้นสีฟ้านะครับเนาะก็สามารถล็อกอินได้นะครับเนาะแล้วก็เราล็อกอินเข้าไปโดดได้ปกติเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็จุดนี้เราเข้าใจแล้วนะครับเนาะให้เราเลื่อนขึ้นมานะครับวงน้องมาดูนะครับเนาะว่า Free Fire Advance นะครับเนาะจะเปิดให้ดาวน์โหลด หรือว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนวันไหนดาวน์โหลดวันไหน สามารถเล่นได้วันไหนนะครับเนาะเขาจะบอกแบบละเอียดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้อยากเช็คนะครับเนาะว่าสามารถโดดได้วันไหนนะครับเนาะก็คือให้เราเลื่อนขึ้นมานิดเดียวนะครับเนาะก็จะเจอนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะเช่นเวลานะครับวงน้องแล้วก็เวลาเปิดเซิร์ฟนะครับเนาะเขาก็จะบอกเลยนะครับเนาะเซิร์ฟเวอร์จะเปิดนะครับเนาะก็คือเป็นเดือน 3 วันที่ 10นะครับเนาะเดือนนี้ก็เป็นเดือน3นะครับเนาะแต่วันนี้นะครับเป็นวันที่2นะครับเนาะก็คือแบบว่าจะเหลือแค่ 8 วันเท่านั้นนะครับเนาะก็จะสามารถเล่น Free Fire Advance หรือว่าเล่น Free Fire Beta ได้แล้วนะครับเนาะแล้วก็วันที่ปิดเซิร์ฟนะครับเนาะจะปิดเซิร์ฟวันที่ 16 นะครับเนาะก็คือพูดง่ายๆเราเล่นได้แค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นนะครับเนาะเซิร์ฟก็จะปิดแล้วทุกคนก็จะไม่สามารถเข้าเกมได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าหลายๆคนคงไม่เข้าใจนะครับเนาะว่า Free Fire Advance นะครับเนาะทำไมเราต้องโหลดนะครับเนาะก็คือสำหรับคนที่โหลดนะครับเนาะบางคนอยากเล่นสนุกนะครับเพื่อไปรับเพชรฟรีๆแล้วก็ไปสุ่มฟรีๆนะครับเนาะเพราะว่ามันรับเพชรไม่จำกัดแล้วก็สุ่มได้แบบไม่จำกัดนะครับเนาะสามารถลองของใหม่ๆได้เพียบนะครับเนาะที่สำคัญก็คือสามารถรับเพชรฟรีๆนะครับเนาะโอนไปในส่วนของรหัสหลักได้ด้วยนะครับเนาะแต่พี่จะบอกแล้วกันนะครับเนาะว่าต้องทำยังไงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ Free Fire Advance นะครับเนาะก็คือจะเป็นเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นตัวเกมอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะที่แยกมาเลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับเนาะแล้วก็หลายคนถามนะครับเนาะว่า Free Fire Advance นะครับเนาะเราต้องโหลดตลอดหรือเปล่านะครับหรือว่าไม่โหลดก็ได้นะครับเนาะพี่ขอตอบได้เลยนะครับเนาะว่าไม่โหลดก็ได้นะครับเนาะแล้วก็ถ้าอยากดาวน์โหลดนะครับเนาะจะมีจำนวนจำกัดนะครับเนาะในส่วนของเรื่องโค้ดเข้าเกมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะถ้าไม่มีโค้ดไม่สามารถเข้าได้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วสามารถเข้าได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสรุปแล้วนะครับ Free Fire Advance นะครับเนาะจะดาวน์โหลดได้ในวันที่ 10 เดือนนี้นะครับเนาะก็เหลืออีก 8 วันนะครับเนาะก็ย้ำนะครับเหลืออีก 8 วันเท่านั้นนะครับสามารถเล่นได้นะครับเนาะแล้วก็คำถามที่เจอบ่อยนะครับเนาะก็คือเซิร์ฟเวอร์ล่วงหน้าของ Free Fire คืออะไรนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Free Fire นะครับเขาก็จะตอบอยู่ตรงนี้นะครับเนาะก็สามารถมาอ่านได้นะครับเนาะแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเราสามารถนะครับเนาะโอนเพชรปลอมนะครับเนาะก็ Free Fire Beta จะเป็นเพชรปลอมนะครับเนาะโอนเพชรจริงไปใส่ ID หลักได้นะครับเนาะก็กฎมีประมาณนี้นะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้าไปเล่นเซิร์ฟเบต้าได้แล้วนะครับเนาะถ้าคนไหนหาจุดบั๊กจุดแรกได้นะครับเนาะแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับเนาะเป็นคนแรกที่หาจุดบั๊กจุดใหม่ได้นะครับเนาะก็คือจะได้นะครับเนาะในส่วนของเพชรฟรีๆนะครับเนาะ 1,000 เพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะเราจะได้ในเซิร์ฟจริงนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือเราจะได้นะครับเนาะในส่วนของรหัสจริงหรือว่ารหัสหลักเลยนะครับเนาะไม่ใช่ว่ารหัสเบต้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็มีข้อดีมากๆเลยนะครับเนาะเวลาเล่นเซิร์ฟ Free Fire Beta นะครับอย่าเอาสนุกอย่างเดียวนะครับเนาะให้โดดเข้าไปใน map แล้วก็ไปหาจุดบกพร่องหรือว่าหาจุดบั๊กที่กว่านะครับเนาะเพราะว่าเราจะได้เพชรในเซิร์ฟจริงของเรานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากดาวน์โหลดเซิร์ฟเบต้านะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ใน2เพชรฟรีนะครับเนาะถ้าอยากได้ใน2เพชรฟรีนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะพี่แนะนำเลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คือวันที่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันที่ 10 เดือนนี้นะครับเนาะก็จะสามารถดาวน์โหลดได้ 100% 1000% แน่นอนนะครับวงน้องก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆนะครับหรือว่าอยากได้ในส่วนของใหม่ๆนะครับเนาะอยากให้พี่สอนโหลดนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนโหลดในวันที่10แล้วกันนะครับเนาะวันนี้พี่มาบอกนะครับเนาะว่าเซิร์ฟ Free Fire Beta นะครับเนาะจะสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับก็ยินดีด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่รอมานานนะครับเนาะแล้วก็อยากได้นะครับในส่วนของ Free Fire Beta นะครับเนาะก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับเนาะจะสามารถดาวน์โหลดได้นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์หนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับเนาะพี่ไม่ได้ต้องการตังค์หรือว่าไม่ต้องการเงินสักกระบาทเลยนะครับเนาะเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พี่นะครับเนาะเพียงเท่านี้พี่ก็ดีใจมากๆแล้วนะครับเนาะพี่จะตอบแทนด้วยนะครับด้วยการแจกเพชรให้ฟรีๆนะครับแล้วก็แจกของให้แบบฟรีๆนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย